กินไม่ได้
สวัสดีครับมื้อบัดที่นี่ก็แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็มาเลาะมาเที่ยวตามวิถีธรรมชาติ มื้อนี้ก็ แนวกินแลงแล้วเด้อครับบัดที่นี่
ตัวปลาที่รักมากนะ
โอ้หลายอย่าง
น่ารักมาก
<laughs> นี่แหละครับปลาที่รักมาก
ปลา ไอ้เว้าตรงๆกับปลาที่รักมามันรักมาอุ้ยปลารักนี่แซ่บเด้อนี่แซ่บก็ปลาซื้อมันได้ อย่าปากเด้อ
รอทุกคนเอาปลาหรือไง
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเบิ่งเมนสิพาเบิ่งเมนูครับ นี่แหละครับนี่คนคนลงไปละเอาครับนี่เดี๋ยวแกงผมมาเบิ่งหน้าเบิ่งตาไปครับว่าอาบน้ำท่าทำได้ปลาลักมากเออครับมีอย่างนี้มีต้มเอ้ยนี่ครับย่าง มีก้อยก้อยปลาหมดเลยครับก้อยปลาก้อยปลาเบิ่งครับมันเสียงตาหน่อยเบิ่งมันเสียงตาหน่อยเบิ่งเออพูดครับเอ้ยนี่นี่ครับนี่แหละครับแกงลักปลามากันว่ากัน เนี่ยเออนี่เป็นไงครับวันนี้ปลาลักมากแซ่บบ่ อืม
อย่าบอกแค่นั้นครับ
ฮะเอาเอากระลักมากว่า
มาดู
เพิ่นมาอยู่บ่โอ้เพิ่นมาอยู่นะโอ้ปลาเพิ่นมาอยู่จากของปลาจากของกระชังปลาเพิ่นมาอยู่เออบ่เป็นไรครับเพิ่นมาอยู่นะครับโอ้เพิ่นมาอยู่เพิ่นมาอยู่พุ่นอุ้ย เออถ้าซื้อมาบ่ซีซั่นเป็นสีนะครับอืมโอ้ ครับมื้อนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เด้อมื้อนี้ก็กินตาม ขออนุญาตกินก่อน ปลา เพิ่นบ่อยู่ว่าซั่น อุ่นครับ มือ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 หยิบครับมือหยิบมือหยิบบ่แม่นมือชงครับมือหยิบอืม อุ่นแล้วครับเบิ่งเลยครับอ่ะ สวัสดีครับ
นะครับ